โอ้ โอ้ มาแล้วสีไพรไทยแท้ วันนี้จะแหล่ให้ท่านฟังกัน ญาติโยมยิ่งชายฟังได้ทุกท่าน มาร่วมใจกัน ให้ทั่วสกล เชิญฟังเพลงแหล่เรื่องราวต่อไป ของพระผู้ให้ต่อทุกคนฟังไว้ได้บุญได้กุศลและได้เป็นมงคลกับชีวิตเราไป จะกล่าวประวัติหลวงพ่อทองกลึงรู้แล้วน่าถึงศรัทธาเหลือหลายท่านมีดี ที่ตัว และหัวใจ ไม่เคยบอกใครไม่เคยเอ่ยวจีวิชาแก่กล้า เกินจะกล่าวว่าจะขอบอกเล่า ให้รู้สักทีท่านเดินธุดงค์มานานหลายปีท่านจึงมากมี อาคมเวทมนต์นะ ระหว่างที่ ท่านเดินธุดงค์ย้อนกลับมาตรงเมืองกาญอีกคนไม่อยู่ในป่าแค่เพียงตนนะขึ้นอยู่บน เขาสูงชันนะ เก็บตัวอยู่ในถ้ำองค์จุหวังจะบรรลุด้วยความสงบนั้นและธรรมนี้สงบ เหลือประมาณซึ่งเหมาะแก่การปฏิบัติพระธรรม ถ้ำองค์จุอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นป่ารกชัด บนเขาสูงชัน มีบันไดขึ้นลง ที่ทำกัน พันกว่าขั้นช่างสูงน่าดูปากถ้ำมีองค์หินธรรมชาติเกิดจากน้ำหยดหยาดเป็นรูปองค์สวยรู้ในถ้ำมีพระพุทธรูปควรเชิดชูประดิษฐานอยู่ให้กราบไหว้บูชา ทั้งสิงสาราสัตว์ในป่ารกชัดสัตว์ร้ายนานา มีเสือตัวใหญ่ ที่เป็นเจ้าป่า อยู่กันมาไม่ทำอันตรายท่านมุ่งมั่น บำเพ็ญเพียรศัตรูก็เปลี่ยนเป็นมิตรสหายทั้งคนทั้งสัตว์ไม่ทำอันตรายเป็นพระผู้ให้ แต่ความเมตตาท่านเป็นสงฆ์ต้องออกโปรดสัตว์ชาวบิณฑบาตไม่ขาดสักคราขึ้นลงจากถ้ำอยู่เรื่อยมา ทุกวันเวลา อยู่เพียงรูปเดียวออกบิณฑบาตหมู่บ้านชาวป่าฝนตกลงมา ไม่เคยเฉลียวท่านเดินทางไป ในดงเปลี่ยวเป็นพระรูปเดียวอยู่ในดงพงพี
ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกลในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081 103 0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New
พอเข้าพรรษาก็เดินทางกลับวัดออกพรรษาเหมือนมีนัดกลับมาแห่งนี้เดินทางไปมา ก็นานหลายปีเกิดบารมีสมาธิทานเวลาตี 2 ปี 26วันที่ 12เกิดนิมิตถูกต้อง ขึ้นฉับพลันขณะที่นางปฏิบัติเข้าฌานพระทองกลึงเชื่อมั่นเป็นนิมิตที่ดี ว่ามีเมือง อยู่เมืองหนึ่งบอกพระทองกลึงว่าอยู่ปทุมธานี ชื่อว่าเมืองรัตนาวดีเป็นเมืองน้องเมืองพี่เมืองหงสา การก่อนจะมาเป็นพระทองกลึง ท่านเคยเป็นถึงเจ้าเมืองรัตนา นามเจ้าชายโสภินราชามเหสีชื่อว่า ปทุมวดี ในนิมิตบอกเมืองเก่าเหลือเกินอยู่ตำบลบ่อเงินปทุมธานี สังเกตมะยมสามต้นต้องมีลูกดกงามดีและมีกอไผ่หนึ่งกอ มีลำอยู่ประมาณ8 ลำอยู่ใกล้หนองน้ำตามนิมิตนี่นอ กามปู13 ต้นไม่คดไม่งอรุ่งเช้าไม่รีรอก็ออกเดินทางก่อนเดินทางจุดธูปเทียนวันทา เจ้าทุ่งเจ้าท่าป่าเขาทุกบาง ดูสถานที่ อย่างจริงจังใช้เวลาเดินทาง3 วันพอดี ท่านซื้อธงชาติธงธรรมมาจาก แล้วก็ปักจองที่เอาไว้เพื่อจะสร้างวัดกันต่อไป สมดังหมายที่มุ่งมา หน้าวัดปัจจุบันนี้นา เดิมเป็นทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลเห็นต้นมะยมตามเหตุการณ์ที่ท่านฝันนั้น พอดี เห็นกอไผ่ อยู่ทางทิศเหนือ ช่างเหลือเชื่อจริงๆครั้งนี้ต้นละกามปูอยู่ทิศประจิมพอดีนิมิตครั้งนี้เป็นจริงแน่นอนท่านมุ่งมั่นขึ้นมาทันที ว่าที่ผืนนี้สมบัติชาติก่อนจึงมานิมิตให้จิตสังวรถึงชาติปางก่อนจึงอยู่ไม่ไกล บังเอิญได้เจอ นายเฉลิมท่านจึงถามว่า โยมจะไปไหน จะไปเปิดน้ำหากจากนี้ไม่ไกล ท่านจึงถามไปตรงนี้ที่ใครเล่าโยมส่วนนายเฉลิมก็ได้บอกกล่าวว่าที่ยายเกินเขา ครับกระผมท่านถามอยู่ไกล กันหรือโยมนายเฉลิมก็ก้มมาชี้แจงทันที บอกปากเกร็ดแถวเมืองทองธานีถามต่อทันทีแกจะขายไม่โยมฝ่ายนายเฉลิมฟังแล้วสายหน้าแล้วเอ่ยวาจาคุณท่านฟังผม เป็นที่อาถรรพ์ใครมาซื้อระทมไม่เคยได้สม ดังใจปองมัดจำเท่าไร ก็ต้องถูกลิบยายเกินเงียบกริบ ไม่ต้องมนละมองพระทองกลึงฟังแล้วไม่ต่อรองอยากจะจับจองคิดอยู่ในใจ
ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกลในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081 103 0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว
อีกทั้งชาวบ้านช่วยกันนะควักไขว่ ชาวบ้านช่วยกันรถนะพอขุดไป ต้องตกกระจายละเจอหอยโบราณ
ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกลในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081 103 0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับ เขาคิชฌกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อย ก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับ ขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก ตรีเพชรนารายณ์พันธ์